สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เป็นคลิป Love Story นะคะ มาดูกันซิว่าวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร ก็ไม่รู้นะคะ เป็นการอ่านไพ่แบบ Random นะคะ แล้วก็เป็นการอ่านไพ่แบบ General Reading ไม่ใช่ดวงส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งนะ ถ้าตรงกับคุณก็ยินดีด้วย แต่ถ้าไม่ตรงก็ถือซะว่าฟังนิทานความรักเพลินๆไปก็แล้วกันนะคะ อย่าเก็บไปใส่ใจ หรือถ้าชอบ ถ้าถูกใจ ถ้าเรื่องมันดี คุณอยากจะรับไว้เป็นพลังงานของคุณ ก็โอเครับไป แต่ถ้าฟังแล้วรู้สึกว่าไม่สบายใจ รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันแบบไม่ดี ก็อย่าเก็บไปคิดไปใส่ใจมาก ปล่อยผ่านมันไปนะคะ โอเคนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไหนขอดูซิว่าสถานการณ์ความรักของคุณกับเขาเป็นยังไง ภาพรวม ตอนนี้ Very soon getting to know each other pay attention to the red flag ใช้ไพ่สำหรับนี้แล้วกัน The Lover Ace of Wheel หนึ่งเหรียญ Hierophant สำหรับวันนี้นะคะ เรื่องราวเนี่ยจะเป็นประมาณว่าคุณสองคน คุณกับคนที่คุณถามถึง คนที่คุณนึกถึงอยู่เนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่เรียนรู้ดูใจกันกำลังคบคบคุยคุยกันนั่นแหละนะคะ แต่ยังไม่มีสถานะที่ชัดเจน ยังไม่มียังไม่ได้ขึ้น status แฟน ยังไม่มีสถานะคนรักนะคะ แต่เหมือนกำลังคุยคุยกันอยู่ เหมือนเป็นคนคุยอะสถานะแบบว่ายังไม่ชัดเจนอะไรสักเท่าไหร่ แต่เร็วๆนี้มันน่าจะมีการเปลี่ยนแปลง เขาอาจจะขอคุณเป็นแฟน หรือว่าพูดอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ของคุณสองคนอะว่าแบบมันน่าจะแบบจริงจังได้แล้วนะ อะไรแบบเนี้ย มันจะมีความจริงจังมากขึ้น มีการเปิดเผยความสัมพันธ์มากขึ้น ถ้าตอนนี้ยังแบบแอบแอบคบคบคุยคุยกันอยู่ ก็เหมือนกับว่าเขาก็อยากจะเปิดเผยละ แบบคบแบบจริงจัง เปิดเผย เป็นตัวเป็นตนแบบให้คนอื่นๆรับรู้ว่า คุณสองคนคุยกันนะ คุณสองคนคบกันอยู่นะ ขอเลื่อนสถานะอะไรแบบเนี้ย น่าจะเร็วๆนี้นะคะ Pay attention to the red flag very soon ด้วย เร็วๆนี้น่าจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น ไม่เขาขอคุณเป็นแฟน ก็คุณขอเขาเป็นแฟน ทีนี้ตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับคุณ Nine of Wheel The Empress Wow Knight of Wands Seven of Cups เขาอะ พูดอย่างว่าเขาชอบคุณมากๆเลยนะ เขาชอบคุณมากๆ เขารู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ สมบูรณ์แบบเพียบพร้อม ดูดี อบอุ่น อ่อนโยน ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย เขารู้สึกว่าคุณเนี่ย ดีเลิศ ดีงาม ดีที่สุด เท่าที่ เคยพบเจอมา ตัวเขาเองเนี่ย เขาอาจจะแบบ มีตัวเลือกอยู่เหมือนกัน มีคนเข้ามามากมาย แต่บอกเลยว่าคุณเป็น number one เขารู้สึกว่าตัวคุณเองเนี่ย คือตัวเขาก็มีสามารถที่จะแบบเลือกคนอื่นได้ ก็มีตัวเลือก ก็มีคนที่เข้ามาให้เขาได้เลือก มีคนเข้ามาอยากรู้จัก อยากพูดคุยกับเขา แต่คนที่ กุมหัวใจเขาอยู่ก็คือคุณ คนที่เขารู้สึก รัก รู้สึกชอบ รู้สึกว่าใช่ ก็คือคุณ และตัวเขาเองก็มีความรู้สึกว่าคุณก็เป็นคนที่เพียบพร้อม คุณก็เป็นคนที่ สวยหล่อเลือกได้เหมือนกัน คุณก็น่าจะมีตัวเลือกเหมือนกัน และเขาอ่ะ ก็อยากที่จะ จีบคุณ อยากที่จะเป็นแฟนกับคุณ อยากที่จะเป็นเจ้าเข้าเจ้าของ เป็นตัวจริงของคุณ เขาไม่ได้คิดแค่แบบเล่นๆ คือ Knight of Wands เนี่ยมีความแบบมุทะลุ มีความแบบว่าใจร้อน คืออยากจีบให้ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่มี Nine of Wheel เขามีความจริงจัง จริงจัง จริงใจนะคะ คือเรียกว่าทั้งรักทั้งหลงเลยละกัน ถ้าอย่างนั้น จีบจริง แล้วก็ไม่ได้จีบเล่นๆ ไม่ได้จีบแบบว่า แค่แบบเอาชนะ แค่แบบจีบได้แล้วก็หมด passion อะไรแบบนั้นไม่ใช่ เขาคิดจะจีบจริงๆ แล้วเขาก็คิดจะคบหากับคุณแบบจริงจัง ทีนี้มาดูทางฝั่งคุณ ฝั่งคุณล่ะ ตอนนี้เนี่ยคุณคิดยังไงกับเขา คุณรู้สึกยังไงกับเขา Nine of Pentacles สมแล้วนะที่เขามองว่าคุณเป็น The Empress เพราะคุณเป็น Nine of Pentacles Two of Swords Seven of Wands Temperance ผู้อ่านรู้สึกว่าคุณน่ะยังกล้ากลัวกลัวกับคนคนนี้อยู่ คุณน่ะเหมือนกับว่า คุณโสดโสดสวยๆหล่อๆแบบเนี้ยก็ดีอยู่แล้ว คือคุณมีความสุขกับการเป็นคนโสดของคุณ คุณอาจจะโสดมานานแล้วก็ได้ แล้วคุณแบบรู้สึกว่า คุณไม่ได้ดิ้นรน คุณไม่ได้เรียกร้องความรัก จะมีหรือไม่มีก็ได้ เพราะว่าคุณมีความสุขด้วยตัวของคุณเอง คุณมีชีวิตที่ดีที่สมบูรณ์แบบ คุณสุขกายสบายใจ คุณไม่มีอะไรต้องแบบเดือดร้อน แต่พอเขาเข้ามาถามว่าคุณสนใจเขาไหม คุณสนใจนะ คุณก็ชอบเขา แต่ว่าคุณก็ยังมีความลังเลอยู่ ด้วยความที่ อย่างที่บอกว่าตัวเขาเองอ่ะ ก็ดูจะเป็นคนมีเสน่ห์ ดูมีคนเข้าหาเขาอยู่เหมือนกัน มีคนมาให้เขาแบบมาเป็นตัวเลือกของเขาเยอะอยู่เหมือนกัน คุณก็อาจจะมีความรู้สึกว่า เขาอาจจะดูเจ้าชู้หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ย เขาจะจริงจังจริงใจกับคุณไหม คุณก็เลยมีความแบบค่อนข้างที่จะระแวดระวังตัวหน่อยเหมือนกัน และอีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนคุณนะอยู่ใน safe zone ของคุณอยู่แล้ว คุณ เป็นที่เป็นอยู่ตอนนี้ของคุณน่ะ ก็คือคุณสบายใจ คุณโอเคมากๆ คุณยังไม่มีการผูกมัดใดๆกับเขา หรือกับใคร คุณสามารถที่จะคุยกับใครก็ได้ มีคนเข้ามาหาคุณมาคุยกับคุณ คุณก็สามารถที่จะคุยได้ โดยที่คุณไม่ต้อง แอบซ่อนๆ หรือว่าต้องไปขออนุญาตใครอะไรแบบนี้ ไม่ต้องรายงานตัวอย่างนั้นอย่างนี้ คุณก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นชีวิตที่อิสระ มันสบายใจ สบายใจที่จะคุยกันไปแบบเนี้ย แต่ใจหนึ่งคุณก็ชอบเขา คุณก็มีความลังเลอยู่ลึกๆ คือคุณไม่ถึงกับตัดเขาอ่ะ คุณรู้สึกว่าในบรรดาคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ย คนคนนี้ ก็คือ number one เหมือนกัน เขาก็มองคุณเป็น number one คุณก็มองเขาเป็นแบบ number one เหมือนกัน คือคุณรู้สึกคุยแล้วมันถูกคอ คุยแล้วมันถูกใจ ถูกจริตกับคุณที่สุด ว่างั้นเถอะ แต่คุณก็ยังมีความรู้สึกว่า อยากคุยกันไปแบบนี้ก่อน ยังไม่ค่อยแน่ใจในตอนนี้ ทีนี้ แล้ว เขาจะทำยังไงกับคุณ Hangman Eight of Swords Three of Wheel บอกเลยนะ ต่อให้คุณปฏิเสธเขา เขาก็ยังไม่ยอมแพ้ เขาก็ไม่ คือมันเหมือนกับว่าเขารักคุณไปแล้วอะ แล้ว มันกลับตัวก็ไม่ได้ จะเดินต่อไปก็ไปไม่ถึงอะไรประมาณนั้นหรือเปล่า เขาก็จะพยายามต่อไป ต่อให้มันจะยากลำบากแค่ไหน แต่เขาจะยังไม่ไปจากคุณ เพราะอะไรเขาไปไม่ได้ มันประมาณว่า ตกหลุมรักไปแล้วอะมันขึ้นจากเหวไม่ได้แล้ว ก็คงต้องอยู่อย่างนั้น เขาก็จะพยายามต่อไป จนกว่าคุณจะเห็นใจ จนกว่าคุณจะแบบ ยอมรับรักเขาหรือว่า เนี่ย เขาก็จะยังอยู่อย่างเงี้ยไม่ไปไหน มีความพัฒนาอยู่นะ Three of Wheel แล้วก็ Four of Wheel จนกว่าคุณจะรับรักเขานั่นแหละ คนคนนี้ตื้ออยู่นะ บอกเลย เขาไม่ปล่อยมือคุณง่ายๆนะ เขาไม่ยอมง่ายๆ มันเหมือนกับว่าเขาค่อนข้างที่จะมั่นใจแล้วอะว่าเขาชอบคุณชัวร์ๆ Seven of Wands ดูสิ ดูเขาไม่กลัวอุปสรรคใดๆเลย เขาไม่กลัวอะไรเลย เขาพร้อมลุย เขาพร้อมสู้อะ เขาก็คิดว่าเขาก็มีดีของเขานั่นแหละ เขาก็เป็นคนที่มีดีของเขา แล้วทำไมเขาจะต้องยอมถอย นี่ไง Ace of Cups มีความรักดีๆมามอบให้ แล้วคุณจะไม่รับเลยเหรอ เขามีความรักดีๆ มีความจริงใจมามอบให้กับคุณ เขาก็เลยไม่คิดที่จะถอยหลัง Judgment เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็น ความจริงใจ สักวันหนึ่งคุณก็จะรับรู้เอง Page of Wheel เขาก็จะขอโอกาสคุณอยู่อย่างเงี้ย จนกว่าคุณจะยอมให้โอกาสเขา <laughs> น่ารักดีนะ ผู้อ่านว่าเขาน่ารักดีนะ คนคนนี้ ไหนแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือว่าไพ่ Oracle มีอะไรอยากจะบอกคุณ Religious Factor คุณกับเขานี่มีความแตกต่างกันหรือเปล่า เรื่องนี้หรือเปล่าที่คุณกังวล คุณกับเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างวัฒนธรรมกับคุณด้วยหรือเปล่า Past life relationship คุณกับเขามีความเป็นไปได้ว่าเคยเจอกันมาก่อนแล้วในชาติภพที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มีความเป็นเนื้อคู่นะคะ โอ้โห นี่ไง reconciliation อ่ะ มีความเป็นเนื้อคู่ที่กลับมาพบ กลับมาเจอกัน ยากนะที่จะตัดกันขาด บอกเลย ต่อให้แตกต่างกัน มีเรื่องอะไรที่ต่างกันมากๆ แต่ว่าเขาก็ยังไม่ยอมปล่อยมือจากคุณ Not the right time บางทีตอนนี้จังหวะเวลาของคุณกับเขาอ่ะมันอาจจะยังไม่ลงตัว มันอาจจะยังไม่ลงตัว คุณก็เลยมีความคิด ที่ออกจะแบบ ลังเลสองจิตสองใจ กังวล กล้ากล้ากลัวกลัว เพราะมันยังไม่ถึงเวลาที่เหมาะสม พอเพื่ออ่านเชื่อว่าถ้าเกิดมันถึงเวลาที่เหมาะสมเป็น perfect timing คนสองคนมาเจอกันในเวลาที่แบบ perfect timing อะค่ะ มันจะไม่มีอุปสรรคอะไรอะ อุปสรรคมันจะแบบน้อยนิด หรือว่าต่อให้มีมันก็ คนสองคนก็จะพร้อมที่จะลุย พร้อมที่จะฟันฝ่า พร้อมที่จะแบบเดินไปด้วยกัน แต่เนี่ยมันไม่ใช่เวลาที่เหมาะสม เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะต้องมีคอนฟ lict มีอะไรจุกจิกจุกจิกอย่างเงี้ย ต่อให้ไม่มีเหตุการณ์ใด ๆ เลย มันก็จะเป็น สิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณหรือไม่ก็ใจเขา ไม่ใครคนใดคนหนึ่งจะต้องมีแบบคอนฟ lict ในใจอ่ะ จะต้องมีแบบ ความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มาเป็นตัวขัดขวางความสัมพันธ์ Energy คล้ายๆกับเป็น Twin Flame เลยเนาะ Recovery คุณอาจจะต้องปรับตัวเองก่อน ต้องไปฟื้นฟูเยียวยาจิตใจตัวเองก่อน คือต้องไปจัดการกับความคิดความรู้สึกของตัวเองให้เรียบร้อยก่อน นะคะ ก่อนหน้านี้คุณอาจจะ เคยมีประสบการณ์ชีวิตที่ไม่ดีมาก่อน มีประสบการณ์ความรักที่ไม่ดีมาก่อน หรือว่าเคยพบเจอเรื่องราวอะไรที่มันทำให้คุณฝังจิตฝังใจอะแล้วคุณก็กลัว กลัวที่จะรักกับเขา กลัวที่จะให้โอกาสเขา คุณกลัวที่จะพลาด กลัวที่จะผิดหวัง กลัวที่จะเสียใจ คุณก็เลย เหมือนยังกักกักอยู่อะยังไม่แน่ใจ ยังสองจิตสองใจอยู่อะไรแบบนี้ เพราะฉะนั้นคุณอาจจะต้องไป จัดการกับความรู้สึกของตัวคุณเองก่อนนะคะ เมื่อตัวคุณพร้อมเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละนะ อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้น อ้าว within the next few weeks เมื่อตอนแรกที่ไพ่บอกว่า very soon ใช่ไหม ผู้อ่านมีความรู้สึกว่าภายใน 2-3 สัปดาห์เนี่ยเขาอาจจะพูดหรือคุยอะไรกับคุณเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาแบบว่าขอเลื่อนสถานะ ขอมีความชัดเจนมากขึ้นในความสัมพันธ์อะไรแบบเนี้ย ก็รอดูสัญญาณดูดีๆนะคะ แล้วก็ ระหว่างนี้ถ้าเขายังไม่พูด แต่คุณมาดูไพ่แล้วเนี่ย ก็โปรดจงเตรียมตัวเตรียมใจ นะ ถ้าคุณยังไม่พร้อม ก็อาจจะ บอกเขาไปตรงๆ หรือว่าขอเวลาเขาสักหน่อยอะไรแบบนี้ แต่ตอนนี้คุณก็มีเวลาเตรียมตัวเตรียมใจอยู่สัก 2-3 อาทิตย์นะคะ ระหว่างนี้ก่อนที่เขาจะพูดอะไรกับคุณ ก่อนที่เขาจะขอขยับความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ย คุณก็ลองคิดดูเล่นๆดูก่อนแล้วกันนะคะ ลองคิดดูทบทวนดูว่าคุณชอบเขาไหม คุณรู้สึกยังไงกับเขากันแน่ อย่าให้ความกลัวมาเป็นอุปสรรคของคุณเลยนะคะ เดี๋ยวคุณจะพลาดโอกาสดีๆในชีวิตไปนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเจ็บ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียใจ คือ คนเราอะถ้าไม่เคยล้ม แล้วจะรู้จักวิธียืนขึ้นได้ยังไง ใช่ไหมคะ ก็แค่ลองล้มดูมันก็เจ็บ เจ็บแล้วเราก็ยืนขึ้นใส่ยาเดี๋ยวมันก็หาย ผ่านไปมันก็แผลมันก็หายไปเองอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างน้อยอ่ะเราจะได้เรียนรู้ จะได้มีประสบการณ์ว่าโอเค ล้มแล้วเราจะลุกขึ้นยังไง ล้มแล้วเราเป็นแผลเนี่ย เราเจ็บอย่างเงี้ย เราจะรักษายังไง ก็คิดซะว่าเป็นข้อดี เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัว ไม่มีอะไรต้องกลัวนะคะ โอเค ก็วันนี้นะ ก็จบการอ่านไพ่สำหรับวันนี้นะคะ Love Story วันนี้ ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ